นิทานเขาเล่ามาตอน กวางน้อยกับพุ่มไม้ ในวันหนึ่ง ณ ทุ่งหญ้าอันเขียวขจี มีกวางอยู่ตัวหนึ่ง มันกำลังที่จะเดินทางกลับบ้าน ในระหว่างที่มันเดินทาง มันก็เห็นยอดเถาวัลย์ ในระหว่างที่มันกินยอดเถาวัลย์อยู่นั้น มันก็เห็นนายพรานป่าที่กำลังดักซุ่มและเล็งปืนมองหาเหยื่อ เมื่อมันเห็นดังนั้น มันจึงรีบวิ่งหนีเพื่ออำพรางตัว ขณะที่มันมองหาพุ่มไม้ มันก็ได้เห็นพุ่มไม้เถาวัลย์ขนาดหนึ่ง มันจึงรีบวิ่งไปตรงนั้น แล้วมันก็ได้อ้อนวอนขอพร ต่อเทวดาได้โปรดคุ้มครองตัวมัน พร้อมกับกล่าวว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในป่าแห่งนี้ช่วยคุ้มครองข้าด้วยเถิด ตัวข้ายังไม่พร้อมที่จะตายในวันนี้ ทันใดนั้นเอง เทวดาที่รักษาผืนป่าแห่งนี้ก็ปรากฏตัว เทวดาได้พูดกับกวางน้อยว่า ข้าเห็นเจ้าอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ข้าจะช่วยเจ้า เทวดาจึงเนรมิตพุ่มไม้เถาวัลย์ให้เพิ่มขึ้น พุ่มไม้ที่มันพรางตัวนั้นเริ่มมีใบไม้หนาทึบ และได้พูดกับกวางต่อว่า ตัวข้าเป็นเทวดาที่อาศัยอยู่ในเครือเถาวัลย์นี้ ข้าหวังว่าเจ้าคงจะไม่กินข้าหรอกนะ ด้วยความกลัว กวางรีบตอบรับปาก ข้าสัญญา ข้าจะไม่แตะต้องเถาวัลย์ เทวดาเสกพุ่มไม้เถาวัลย์บดบังร่างกวางจนมิด ทำให้นายพรานป่ามองไม่เห็นและเดินจากไป เมื่อมันคิดว่านายพรานเดินไปไกลแล้ว ด้วยความหิวและลืมนึกถึงคำมั่นสัญญาที่มันให้ไว้กับเทวดา ด้วยความประมาทมันคิดว่ารอดพ้นจากอันตรายแล้ว มันจึงค่อยๆกินยอดพุ่มไม้ที่บดบังร่างกายของมัน ยิ่งมันกิน มันก็ยิ่งรู้สึกว่าอร่อยมากมาย มันเพลิดเพลินมาก จนไม่รู้ว่ายอดใบไม้ที่บดบังร่างกายมันอยู่นั้นใกล้หมดแล้ว ในระหว่างนั้น นายพรานได้เดินย้อนกลับมา เพื่อมามองหาเหยื่ออีก ช่วงนั้นกวางยังกินยอดพุ่มไม้ต่อ ทำให้มันไม่รู้ตัวเลยว่า นายพรานได้มองเห็นมันแล้ว เมื่อนายพรานเล็งปืนได้ที่ นายพรานจึงได้ยิงปืนใส่กวาง มันร้องด้วยความเจ็บปวด และแล้วเทวดาก็ปรากฏตัวอีกครั้ง เทวดาได้พูดกับกวางน้อยว่า เจ้าให้คำมั่นสัญญากับข้า แต่เจ้ากลับผิดคำสัญญา นี่ก็คือผลของการผิดคำสัญญาที่มีต่อข้า หลังจากนั้นเทวดาก็หายไป กวางน้อยนึกถึงคำมั่นสัญญาจนมันสิ้นใจตาย นิทานเขาเล่ามาสอนให้รู้ว่า การที่ผิดคำมั่นสัญญาจะทำให้เดือดร้อน